ภูเขาเพราะมันต้องไปยืนอยู่ตรงนี้พ่อมันจะเห็นภูเขาชัด ฮะ
ตอนนี้นะฮะเราจะมา พาก ให้พ่อนะฮะ อันนี้เราก็อยู่สวนดอกไม้ ไร่ใบข้าวนะฮะ
แม่
ก็คือมันก็จะมี
เมื่อกี้โทรศัพท์แม่บอกว่าแม่มีสัญญาณ
หญ้า
GPS
ก็จะนี่ เยี่ยมเลย นี่คือ ถ่ายรูป พ่อ หรือว่าให้แม่ไปนั่งตรงนู้นแล้วให้พ่อถ่ายอ่ะ นี่ครับถ่ายนะฮะ
คุณก็ทางนี้ไงวิวช้าๆเนี่ย
หน่อย
นี่คือดอก ที่สวยงาม เหลือยิ่ง ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนเพราะอยู่บนรถผมหลับ ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอา
ไอหมา หมา นะหมาตายแล้ว
ยังไม่ตาย โหสีส้มสวยมากทุกคน
เราจะปีนกัน ระวังลื่นด้วยแหละ
ก็คือมัน สวยมาก นี่คือพ่อกับแม่ที่ถ่ายรูป
ดูด้านสิมันยาวมาก
อะไรอะ ครับผม คิดอะไรออก พ่อฟ้ามันเหมือนจะเป็นอย่างนี้เลยนะ พ่อถ่ายรูป นี่ทุกคนผมคิดไอเดียออก <laughs> มา ผมจะไปหาพ่อ <laughs> ไม่ เฮ้ยมันแตกด้วยทุกคน ถ้าทำแตกอะ
นี่ไงมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ ทุกคนดูนี่สิ
มันหลุดเหรอ
ใช่ อ้าวเบามาก
ไปตำ เอาไปตำครก หนักอยู่นะทุกคน ต้องถามพ่อเอาไว้อยู่ที่ไหน
ขาวขาวจ้วจ้วขาวขาวจ้วจ้ว
จะถามพ่อ พ่อตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไร
เอ้ย
นี่นะฮะ สวยงามมาก
ชื่นชมธรรมชาติกับต้นไม้
พ่อตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเหรอ จังหวัดอะไรอะเลย อำเภออะไร ภูกระดึง
ไม่เปลี่ยนมุมบ้างเหรอ
ใช่
ที่เดิมเหรอ
เปลี่ยนมุมก่อน พ่อเล่นหญ้าอยู่เลย นะฮะ ภูเขาว่ามันต้องมายืนอยู่ตรงนี้พ่อมันจะเห็นภูเขาชัด มา ขี่ไปนะ
น้องหันมาทางนี้ พี่ตั้มถ่ายรูปกับน้องคู่นึง เธอถ่ายรูปให้น้องดิแม่จะถ่ายรูปเธอให้
ถ่ายรูป
เธอ
จะถ่ายรูปน้องนะ
ถ่ายรูปน้อง เอาไปไหน ไปไหน
ถ่ายรองเท้า
เอาไปทางเสาไปให้น้องพี่ๆถ่ายให้ไป
ให้น้อง ก็จะสอน
ให้พ่อมาดูรูปเมื่อกี้ก่อน
โอ้โหมันบัง